สวัสดีครับผม TC Channel นะครับ ตอนนี้ พี่เฟื่องก็จะเดินทางกลับบุรีรัมย์แล้วนะครับผม เดินทางกลับบุรีรัมย์แล้วลาแล้วกกอกนะครับเนี่ยแฟนพี่เฟื่อง
จะเอาไปด้วยเหรอ
นะครับ
เอากลับเอาไว้ทำไมไม่ได้ใช้งาน
แฟบก็เอาไปด้วยบอก
ขนเอาของกลับเยอะเลย มาแต่ละเที่ยวเนาะมีแต่ขนของเนาะพี่เนาะ
นึกว่าเอาแฟบไปด้วยพอดีว่าแฟบหมดจะขอยืมซักผ้านะฮะ
ไปเลยนะคะข้าวสารเอาไปอีกก็ให้ไปกินเลย
ข้าวสารก็ไปเหรอ
ก็ไม่ไปกินวานอนเหรอ
จะไปไหนเฟื่อง
ไม่ไปหุงที่ว่าที่นาลุงพล ไม่เอาไปหุงที่นาลุงพล
ไม่จะเอาข้าวใหม่
เอาข้าวใหม่มาอ๋อ อันนี้ข้าวเก่า
ข้าวเก่าแล้ว
กลับบ้านแม่
โอ้โห
อันนี้ข้าวเหนียวหรือข้าวสวยเนี่ย
ข้าวเหนียว
กลับบ้าน
สวย
สวยค่ะ
ข้าวสวย
ขอมาแม่
มากันใหญ่เลย
โอ้ย
นึกว่าไม่มาอีกแล้ว ขอเทน้ำใส่ให้ยายหน่อย
อ้าวนี่นะฮะกำลังจะเดินทางไปอีกช่องหนึ่งแล้วนะครับผมนะฮะ
เปรี้ยวจะไปด้วยเปรี้ยวจะไปด้วย
อ้าวนมเปรี้ยวป้าเฟื่องจะกลับบ้านแล้วจะไปไหม
บ้านนะเปรี้ยว
จะตามไปไหม
มันหาหนูเปรี้ยวหาหนู เปรี้ยวไปหาหนูให้แม่เฟื่อง
มาแล้ว
นั่น
ไปไหมไปอยู่บุรีรัมย์กับป้าเฟื่องไหม
ไปเลยไปเลยเปรี้ยวไปเลย เอาเปรี้ยวไปเลย
ตอนนี้เวลากี่โมง ตอนนี้เวลากี่โมงแล้วจะเดินทางถึง จะถึงบุรีรัมย์กี่โมง
น่าจะไปดึกเลย
ประมาณ5 ทุ่ม
เฮ้ย คืนละมั้ง
เที่ยงคืนเลยเหรอ3 ทุ่มก็ถึงโอ้เขาไปนั่งหมด
ประมาณ3 ทุ่มถึงบ้าน
อันนี้มันของ
นี่เอามาแล้วมันไม่ได้หุงไง
เอามาแล้วไม่มีเวลา ที่ไม่ได้หุงคือไม่มีเวลาเนาะนะการทำ YouTube เนี่ย
แต่ข้าวใหม่มาเดี๋ยวมันจะขึ้นหม้อแล้วอันนี้มันจะขึ้นหม้อ
มันขึ้นหม้อเหมือนเดิมเลยยายตราบใดที่ยาย
ไม่ใช่ขึ้นหม้อ
อ๋อ ขึ้นหม้อยายโอ้โห
ขึ้นหม้อบ่แม่น ขึ้นหม้อ
นึกว่าขึ้นหม้อ
ตัวไอ้นั่นดำๆน่ะแม่
เออรู้ตัวมอด
ด้วยเด้อ
อ๋อมีคนอยู่บ้านนะฮะ
อย่า
อ๋อนะมีคนอยู่บ้าน
ป้าไทยบ้านอยู่แทน
อยู่ที่นี่นะครับผม
เอารถมาแล้ว
ป้าไทยบ้านดูแลแทน
จะกลับแล้วเหรอลาแล้วกกอก
แล้วกกอก
ใครลากันแน่รู้หอบข้าวหอบของ
โอ้หอบข้าวอย่างเดียวเลย อันนี้หอบของ
เจ้าหอบของ
หอบของกับหอบข้าวนะครับ
โอ้
โห
ไม่ได้คลิปก็ยังดีนะเนี่ย จะกลับบ้าน
กลับบ้านที่บุรีรัมย์นะคะ
ใช่
ไปกี่วันคะ
ไป1 อาทิตย์
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อาจจะ2 อาทิตย์
1 ปี
1 เดือน1 เดือน
กกอก
ไหนไหนแม่จะบอก
หนึ่งอาทิตย์
อ่า
ถ้ากลับบ้านไปก็อย่าจอดกลางทางนะ ถึงบ้านก่อนนะ
ทำไมเหรอแม่
ก็ทำไมก็
ทำไมอ่ะ
เอาแล้วยายละพูด
เอาแล้วนี่
อ่า
แบบมีเลสไนอีกแล้ว
โดนหมากัดไม่เห็นเลยไอ้เป๊ฝากรอย
มันฝากรอยก่อนกลับบ้านเลยนะ
นี่
มันกัด
นี่
เอา
มื้อนี้นะ
สดสดร้อนร้อนๆเนี่ย
อ้าวเป๋กัดเหรอ
มื้อนี้นะ
หมากัดแล้วก็กลับบ้าน
ลูกไปเหยียบมัน
ต้องไปสะเดอกเคราะห์
ไปเหยียบมันเนี่ย
มันนั่งอยู่ ใต้ร้าน
ไปสะเดาะเคราะห์แล้วงานนี้
เพราะว่า
ใต้เก้าอี้ร้านป้าซอ
มันงับตรงนี้เสร็จ
อยู่ตั้งนานทำไมไม่กัด
เจอเป๋กัด
มันมางับตรงนี้
ทำไม
ก่อน
ดีแต่
มากัดตอน
กลับ
นุ่งเกงยีนมันเลย
บัดกลับบ้าน
อืม
ไม่เข้าตรงนี้ แต่มันเข้าตรงนี้ก็โดนเส้นเลือดใหญ่
อันนี้อย่างนี้ก็ถือไหม ถือบอก
มันบอกว่า
ตรงนี้ก็เกือบจะโดนแบบเส้นให้ญ่อ่ะ
โอ โอ้
เลือดเต็มเลยนะคะ
อืม
มันบอกว่าอย่ากัดมันว่า
มันก็เลยกัดเลย
มันเลยฝาก
มันเลยคาบไว้
มันเลยฝากรักไว้เนาะ
เออ
ไปเหยียบมันพอดีเลยลุกจากที่นั่งอ่ะก็เลย
อืม
แต่ไม่ต้องกังวลไปนะไม่เป็นอะไรนะครับเพราะว่าเคย
ไปเหยียบมัน
ฉีดวัคซีนมาแล้ว
ปัดเคราะห์ฉีดวัคซีนเพิ่งมาเดือนพฤศจิกายน
อืม
อืม
นี่เองเนาะ
ค่ะ
นะฮะ
ก็
วัคซีน
เอาของไป
ใช้
มัน
เผื่อ
วัคซีน
สามารถ
ใช่ไหม
บาดทะยักมันจะอยู่ได้5 ปี
ป้องกันได้กี่
ไปกี่วัน
เอา5 ปี
5 ปีนะฮะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวล
ไปกี่วัน
ไปครึ่งปีแม่
แค่ รักษาแผลให้
ครึ่งปี
เออ
ค่ะ
สะอาดให้หายแค่นั้นเองเนาะนะฮะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ ครึ่งปี7 วัน
นั่นใช่เขาบอกเห็นไหมแม่เขาบอกว่าไปครึ่งปีเลยเหรอใช่เขาบอก
อืม
ไม่ใช่
เจ้าตอบคนว่าใช่เจ้าบอกนี่คนก็ว่าโอ้ย
โอ้ ย หูดีจังเลยนะเนี่ย
ใช่มันว่า
เอาขอให้ปังปังกันทุกคนเลยเด้อ
เอาครับ
โอ้ยนมเปรี้ยวเศร้าเลยไม่มี
โอ้ยเปรี้ยว
น้ำเปรี้ยวอยากไปด้วยเหรอ
ใครคอยเอาอกเอาใจ
อยากไปด้วย
เปรี้ยวจะไปด้วย
แล้วนะฮะนมเปรี้ยวนะฮะ
โอ
เอาเปรี้ยวไปอยู่ด้วย
้ยนมเปรี้ยวนะคะ
เปรี้ยวจะไปกับ
ไป
แอดเฟื่อง
แม่บอก
เอาเปรี้ยวไปอยู่ด้วย
นะแอดเฟื่องจะมีแล้วเด้
เปรี้ยว
หนูจะ
อ
ไปกับแม่บอ
ไปกับป้าเฟื่องหรือเปล่า
เปิดไฟเด้อ
โอ้โหเปรี้ยวไปนี่เพื่อนเยอะเลยนั่นน่ะ
อืม
ไปแล้วค่อยกลับมาเด้อเปรี้ยว
อืม เปรี้ยวเพื่อนเยอะเลยนะถ้าไปบ้านพี่เฟื่องนะ
โอ
สมาชิ้กเพียบ
สมาชิกที่บ้านเยอะเหรอ
10 กว่าตัว
ฮะ
ฮะ
อืม
มาพี่เฟื่องเลี้ยงหมา10
10 กว่าตัว
กว่าตัว
เอาถ่ายคนนู้นถ่ายคนนู้นวิ่งมาทำไมนะ
โอ้โห
นี่เลี้ยงหมาหรือเลี้ยงอะไรคะ
อันนี้เขาจะเอารอบสองรอบแรกเขาได้20,000แล้วเขาเลยมา
พี่เฟื่อง
อีกรอบสอง
ฮะ
แต่ว่าเปลี่ยนใจไม่กลับวันนี้ไง
เนี่ย
เอาใครบอก
ฮะ
เขาได้ 20,000เลยเด้อ
ใครบอก
ใครบอก
อ๋อเหรอ
อ๋
โอ้ย
อ
จะได้กลับไหมนี่นะ
แอดเฟืองจะเดินทางกลับนะคะขอให้เดินทาง
เอาตุ้มตามมาอีกคนแล้วน่ะ
อ๋อตุมตามมา
ปลอดภัย
จะได้กลับไหมเนี่ย
แล้วเอา มาให้ครบทุกช่องมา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 โอ้โห
โอ้ยเบรกว่าอยู่
พี่คำใสก็มา
เกือบ
เอามาอีกแล้ว
เดี๋ยว
โอ้โห
เราหามุมสวยๆยืนไหม
ป้าคำใสก็มาอีกโอ้โห
บ้านด้านในบ้านด้านในมา
เดี๋ยวมายืนตรงรถดีกว่า
เป็น
อ่
อุ้ย
ยังไง
เวลานั้นปุ๊บ
า
มันเห็น
ไปยืนตรงรถหน่อยเออขึ้นรถเลย
จบคลิปเราจะวิ่งขึ้นรถเลย
โอ
ใช่
เออจะ
้อายืนตรง
จะ
วิ่งขึ้นรถเลยนะ
รถ
รีบไปแล้ว
คะ
ไปไหน
จะเปิดแล้ว
เดี๋ยวจะดึกเดี๋ยวจะดึกโอ้ยเพื่อนๆก็มากวนกันเหลือเกินนะฮะ
โอ้นี่นะคะแอดเฟื่องนะคะ นะคะ
โอ้โห
เออยืนตรงนี้แต่มันจะเห็น
เขาจะรีบกลับเพื่อนๆก็มากวนเหลือเกินมาเอาคลิปมาเอา
วิวสวยๆหน่อย
อยาก
คลิปมาเอาคลิป
อ่า
ได้คลิปกันใช่ไหม
ใช่
อ่าเริ่ม
บอกได้ยินว่ากลับบุรีรัมย์แล้ว
เอา ของมีแค่นี้เหรอ
อะไรคะแม่
ขนของเต็มเลย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ข้าวสารยังเอากลับเลยพี่น้อง
สายแฟนน่ะยังไม่ได้ดูพักเลย
เอาหมากลับไปด้วย
โอ้โห
เอา
ลงมาหน่อยค่ะ
แกสตาร์ทเครื่องลงรอแล้ว เพราะว่าแกจะไปแล้ว แกอยากไปแล้ว
ไม่เขามาเขาไม่ดับเครื่องเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะไปเลยไงเขาเลยไม่ดับ
เออ มันไม่เย็นไง
เดี๋ยวไป
ถ้าดับเครื่อง
ข้างนั้นก็ได้เนาะ
ทำไมกลับบ้านรอบนี้รู้สึกดีใจเป็นพิเศษอ่ะ
อ้าวก็โดนหมากัดเมื่อกี้
อ้าวเขาจะไปใส่น้ำผัก
โอ้โดนหมากัด
เอฟเฟื่องรู้สึกว่าหน้าตายิ้มเบิบนะ
ก็โดนหมากัด เออ
เออมีอะไรหรือเปล่านี่
จน
ไม่จะบอกว่าอ้วนก็บอกเถอะ
โดนเตะเจ้าปีโป้อะไรนะตัวเดิม
ก็นี่ไงเมื่อกี้นี่
แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่า
คืนนี้จะแวะนอนระหว่างทางไหมครับหรือว่า
ฉีดวัคซีนแล้ว
บอค่ะอยากกลับถึงบ้านเลย
ก็ได้ 5 ปี
อ๋อไม่ไปเก็บบรรยากาศแบบนอน
บอ
รีสอร์ทเนาะ
เปิดเลย
ไม่มีค่ารีสอร์ท
คุณเฟื่อง พี่มนาจะให้
เป็นไงสะใจยัง
เปิดอะไรเขาไม่อยู่เขาไปห้องน้ำ
เหรอ
โอ้
ไม่เปิดเลย
มาแล้วหนุนมาแล้วหนุน
ไหนจะได้ดูคักๆหน่อย
หลบกล้องแล้วหลบกล้องแล้วหลบกล้องแล้ว
มายืน ใกล้ๆกันหน่อยค่ะ
ไม่ไม่เขาไม่ออก
ไม่ชอบกล้องอะไร
โอ้ไม่ชอบกล้อง
นี่นะฮะ
นั่นเห็นไหมไม่ออกกล้องเห็นชัดเลย
ถ่ายแบบฉาบฉวยได้อยู่
บุญชูนะ
โอ้ยขอดูหน่อยนะคะ
โอ้ยมาออกกล้องแน่ไหนๆ
อยาก
นี่ครับ
ก็มาแล้ว
ให้อยู่ใกล้ๆกันค่ะอยากให้อยู่ใกล้ๆกันนะ
นี่ครับพ่อบ้าน ในเฟื่องนะครับ
พระเอกครั้งแรกนะคะเนี่ย
โอ้
โอ
น่ารัก้มากเลยนะคะน่ารักมาก
ชีวิตนี้นะคะออกสื่อ
อัน
เลย
คู่ชีวิตที่ออกสื่อ
นี้คือเปิดตัวอย่างทางการ
เดินทางปลอดภัยนะลูกนะ
เดินทางปลอดภัยนะครับ
โชคดีมีชัย
รู้สึกว่าเขินเขิน
ถามหน่อยพี่ตั้งแต่พี่เฟื่องมาอยู่เนี่ยเป็นห่วงไหม
ไม่เป็นห่วง
เขาเก่งนะอันนี้แฟน
ไม่ห่วงใช่ไหม
เฟื่อง
เห็นไหมเชื่อใจ
เชื่อใจ เพราะเขาไม่เคยออกนอกลู่นอกทางเลย
เป็นคนที่อยู่ในกรอบนะครับผม
ขอให้เดินทางปลอดภัยเด้อ
เขาอยู่ในกรอบ
จ้า
เดินทางปลอดภัยโอ้โหอันนั้น
ตอนนี้
ใกล้แล้วใกล้แล้วอีก1 นาทีครับ
สั้นๆแบบนี้แล้วจะได้ฟัง
อ้าวแฟนขึ้นรถแล้วอ่ะ
เอา
เดี๋ยวเรา
โชคดีนะ
เอาครับเดินทางปลอดภัยนะครับ
เดินทางปลอดภัยเด้อเหนื่อย
เครื่อง
เดินทางปลอดภัยนะคะ
ขับช้าๆนะอย่าให้ใครแซงนะ
ก็ขับใจเย็นๆเหมือนน้ำลวกไก่
อ่ะพี่ตั้มก็ยังมาถ่ายเลย
ขับช้าๆอย่าให้ใครแซง
เฟื่องพี่เฟื่อง
ขับช้าๆอย่าให้ใครแซงนะขับใส่
ไม่ต้องให้ใครแซง สุดยอดเลยนมเปรี้ยว
อย่าเพิ่งไปยังไม่ถึง
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับ TC Channel ด้วยนะครับ
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวหยุดลูก
ให้เดินทางปลอดภัยนะคะจ้า
เดินทางปลอดภัย
ลืมอะไร เช็คดูหรือยัง
ไม่ลืม
ดูสักรอบไหม
อย่าให้เดินหมดเจ็บขาอยู่